สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Channel นะคะ ก็ในวันนี้นะคะเหมือนเดิมเลยถ้าอยู่กับเมย์เนี่ยนะคะก็ต้องมีของดีของเด็ดมาฝากทุกคนแน่นอนนะคะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องเมย์ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไปถึงหมื่น sub แสน sub นะคะเร็วๆนี้ ต้องบอกเลยนะว่าในช่วงนี้นะคะตลาดก็ค่อนข้างที่จะผันผวนเนาะนะคะเดี๋ยวก็เป็นเทรนด์นะคะเดี๋ยวก็พักตัวไม่รู้จะต้องแบบเทรดตรงไหนดีนะคะแต่สูตรที่เมย์จะเอามาบอกทุกคนเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเมย์เคยสอนไปเมื่อนานมาแล้วนะคะแต่ก็ยังมีแบบน้อยคนมากๆนะคะที่ใช้งานสูตรนี้นะคะซึ่งในวันนี้เนี่ยเมย์จะมาแบบใช้คำว่าเป็นเคล็ดลับที่ไม่ลับหรือเปล่านะคะอ่าอ่ะเดี๋ยวเปิดไปที่กราฟของเราหน่อยเนี่ยโอ้โหบางคนบอกเปิดมาแล้วเนี่ยถึงกับตาลายเลยนะคะไปไม่ถูกเลยอะว่าที่หน้าจอของเมย์เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะที่หน้าจอของเมย์ตอนนี้นะคะประกอบไปด้วยสอง indicator นะคะก็คือ จี เอส เอส นะคะแล้วก็ ที ที เอส นั่นเองซึ่งทั้งสองเครื่องมือนี้เนี่ยนะคะความแตกต่างเลยเนี่ยทุกคนก็คือตัวของ จี เอส เอส นะคะจะเอาไว้ใช้ในการเทรดที่เป็น Sideway นะคะส่วน ที ที เอส เนี่ยจะเอาไว้ใช้ในช่วงที่ตลาดเป็นเทรนด์นั่นเองอ่านะคะต้องบอกว่าโหยิ่งในช่วงนี้นะคะตลาดเป็นเทรนด์จัดๆเลยใครมี ที ที เอส นี่น่าจะได้ run เป็นแบบหลายหมื่นจุดเลยนะคะแต่ว่า จี เอส เอส ก็ไม่เบานะคะนี่ <laughs> นะคะอ่ะนะคะมาดูกันนะคะว่าแล้วในวันนี้เนี่ยนะคะเมย์เนี่ยมาเปิดคู่กันแบบนี้เนี่ยโอ้โหมันจะยังไงนะคะมันจะยังไงมันจะเป็นแบบไหนนี่นะคะเพราะว่าที่เมย์เลือกที่จะนำสูตรนี้เนี่ยมาบอกทุกคนนะคะก็เพราะว่ามีหลายๆคนนะคะถามเมย์กันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะว่าเราเนี่ยจำเป็นจะต้องมีทั้งสองเครื่องมือไหมนะคะเออแล้วถ้ามีสองเครื่องมือนี้เนี่ยนะคะมันจะดียังไงนะคะก่อนที่เมย์จะแบบอธิบายให้มันลึกกว่านี้นะคะเมย์ขอเกริ่นตรงนี้นิดนึงนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนถามว่าถ้าเรามีทั้งสองเครื่องมือเลยเนี่ยนะคะจะดีไหมแน่นอนค่ะว่าดีแน่นอนเพราะว่าตลาดของเราอ่ะทุกคนมันมีแค่ sideway กับตลาดที่เป็นเทรนด์เท่านั้นเองนะคะแล้วถ้าเรามีสองเครื่องมือนี้เนี่ยอ่ะเราก็จะได้จุดเข้านะคะทั้งสองหน้าเทรดเลยจะตอนพักตัวเราก็ได้จุดเข้าตอนที่ตลาดเป็นเทรนด์เราก็หาจุดในการ run เทรนด์ได้เหมือนกันนะคะแน่นอนเลยว่าเราก็จะได้เปรียบนะคะเพราะเราเห็นทั้งสองจุดเข้านั่นเองทำไมเมย์ถึงมาบอกสูตรนี้นะกันนะคะเพราะว่ามีพี่ๆหลายๆคนเนี่ยนะคะก็มีติดไปทั้งสองเครื่องมือแล้วนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยก็กำลังชั่งใจอยู่นะว่าควรไหมอ่านะคะคือถ้าเกิดใครเนี่ยนะคะที่อยากรู้วิธีการใช้งานนะคะแบบละเอียดเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้นะคะที่หน้าช่องของเมย์เนาะจะมีแยกไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะทั้ง จี เอส เอส แล้วก็ ที ที เอส นะคะสามารถไปดูได้นะคะ นะแต่ในวันนี้นะคะแต่ในวันนี้จะเป็นสูตร combo อ่านะคะสูตร combo ก็คือการเปิดนะคะทั้งสองเครื่องมือเลยพร้อมกัน นะคะแล้วสูตรที่เมย์เนี่ยจะนำมาบอกทุกคนเลยนะคะก็คือ อ่ะอธิบายกันง่ายๆนะคะอย่างตอนนี้เนี่ยเทรนด์นะคะแน่นอนเลยว่าเป็นขาขึ้นใช่ไหมนะคะเพราะปัจจุบันนะคะทุกคนที่เมย์เนี่ยนั่งอัดคลิปนี้อยู่นะคะล่าสุดเนี่ยทองเนี่ยมีการขึ้นไปแตะนะคะราคาแถวช่วงประมาณ สามพันห้าร้อย เข้าไปแล้วโอ้โหเรียกได้ว่าวิ่งทีเนี่ยนะคะต่อวันเนี่ยเป็นหลักหมื่นจุดเลยนะคะขึ้นขนาดนี้ก็ต้องเป็นเทรนด์ขาขึ้นใช่ไหมนะคะบางคนก็หูหาจุดในการ run trend นะบางคนก็ ไม่รู้จะไปสวนตรงไหนดีนะคะไม่รู้ว่าจะไปกอดถือหรือถือออเดอร์อันไหนไว้ดีนะคะหรือควรจะเติมไม้ตรงไหนดี นะคะนี่เลยนะคะนี่ก็จะเป็นจุด สตาร์ทนะคะจุดเริ่มต้นนะคะที่เราอาจจะได้จุดเข้าที่อาจจะไม่ได้ดีที่สุดนะคะแต่เป็นจุดเข้าที่เราสามารถเก็บรอบได้ค่อนข้างเยอะนะคะและตอนนี้เนี่ยเมย์ก็ย้อนกราฟนะคะกลับมาเนี่ยในช่วงประมาณวันที่เก้าเมษายนนะคะก็คือช่วงต้นต้นเดือนเองนะคะก่อนที่เขาจะมีการเบรกขึ้นไปเนาะราคายังอยู่แค่ช่วงประมาณแบบ สามพัน อยู่เลยทุกคนตรงนี้นะคะซึ่งจะเห็นว่าระหว่างทางเนี่ยนะคะก็มีสัญญาณมาตลอดเลยนะของทั้งสองเครื่องมือนะคะไม่ว่าจะเป็นเอ่อ short นะคะจาก ที ที เอส เนาะนะคะหรือว่าฝั่ง buy นะคะจาก จี เอส เอส โอ้โหก็มีมาให้เนี่ยระหว่างทางเยอะมากๆเลยนะคะแต่นะคะแต่ตรงนี้เนี่ยโอ้โหก่อนที่จะเบรกขึ้นไปปะพอหลังจากเบรกขึ้นไปปุ๊บเป็นไงนะคะ จี เอส เอส เนี่ยขึ้น sell ยับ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 เลยนะคะแต่ถามว่า sell มาเนี่ยลงไหมก็ลงนะทุกคนเนี่ย sell มาก็ลงนะคะก็เข้าเทรดตามเงื่อนไข ปกตินะคะเข้าเทรดตามเงื่อนไขปกตินะ นี่นะคะตรงนี้ก็จะเริ่มมีสัญญาณนะคะให้เราได้ buy กัน นะคะให้เราได้ buy กันไปเรื่อยๆนะคะแต่ตรงนี้ นี่นะคะโห กว่าเราจะเจอ กว่าเราจะเจอนะคะแต่เจอทีหนึ่งก็จึ้งอยู่นี่นะคะนานๆเขาจะมาสักทีหนึ่งนะคะก็คือสัญญาเนี่ยทุกคนนะคะด้วยความที่ทั้งสองเครื่องมือเนี่ยนะคะหน้าเทรดต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดเข้านะคะมันจะต่างกันแน่นอนจะเห็นได้ว่า ระหว่างทางเนี่ยทุกคนด้วยความที่เป็นเทรนขาขึ้นนะคะเห็นไหมด้วยความที่เป็นเทรนขาขึ้นนะคะสำหรับ จี เอส เอส เนี่ยที่เป็นชาวสวนหรือเป็นหน้าเทรดกลับตัวเนี่ยนะคะเขาก็จะมีสัญญาณ sell มาตลอดทั้งทางเลยเห็นไหม นะคะแต่ พอมันเป็นเทรนขาขึ้นเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องโฟกัสหน้า buy เออนะคะ แล้วตรงนี้ทุกคนนะคะ แล้วตรงนี้เนี่ยสัญญาณ long นะคะใน ที เอส เอส เนี่ยก็เกิดขึ้นเห็นไหมมีสัญญาณ long นะคะเกิดขึ้นเพื่อให้เราเนี่ยได้เข้า buy นะคะ ในขณะเดียวกันนะคะผ่านไปไม่เท่าไหร่นะคะแถวจุดเข้าใกล้ๆกัน จี เอส เอส นะคะเกิดสัญญาณ buy เหมือนกันทุกคนนะคะแสดงว่าตรงนี้เนี่ยนะคะเป็นเหมือน Double Confirm นะคะให้เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าออเดอร์ตรงนี้นะคะแล้วก็ถือ run กำไรเนี่ยนะคะหรือว่า run point เนี่ยไปได้อีกไกลนะคะเพราะว่ามีการ confirm เนี่ยจากของทั้งสองเครื่องมือเลยนะคะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยคนเวลาเราเปิดซ้อนกันเนาะนะคะแน่นอนเลยว่าจะต้องมีเครื่องมือใดเครื่องมือหนึ่งนะคะที่อาจจะไม่ได้เข้าเงื่อนไขนะคะอย่างตรงนี้เนี่ยตอนที่สัญญาณ จี เอส เอส เกิดนะคะจะเห็นว่าสัญญาณนี้เนี่ยไม่ได้เข้าเงื่อนไขนะคะแต่ถูก confirm นะคะด้วยสัญญาณจาก ที ที เอส เห็นไหมเพราะสัญญาณ ที ที เอส เข้าเงื่อนไขนะคะแบบนี้เนี่ยเราสามารถเอามาเป็น Double Confirm ได้นะคะพอเราเข้าออเดอร์ตรงนี้ไปเสร็จปุ๊บตรงนี้นะเรามาได้ออเดอร์ตรงนี้ run ไปนะคะนี่เอาแค่ high เดิมตรงนี้นะคะก็ประมาณพันจุดนะคะแล้วมีการ confirm นะคะด้วยการเกิด BOS นะคะเกิด Break of Structure นะคะของ ที ที เอส ด้วยก็แสดงว่าพร้อมที่จะไปต่อนั่นเองนะคะแสดงว่าเรา run กำไรเนี่ยนะคะมาได้อีกเห็นไหมนะคะระหว่างทางนะคะก็ไปได้อีกเรื่อยๆนะคะอันนี้ใน time frame เอ็ม สิบห้า นะซึ่งใน time frame เล็กๆเนี่ยนะคะอาจจะมีสัญญาณมาให้เราเนี่ยได้เติมไม้เพิ่มในระหว่างทางได้เช่นเดียวกันส่วนในระหว่างทางเนี่ยนะคะก็มีสัญญาณ จี เอส เอส นะคะเกิดขึ้นมาเห็นไหมพอมันเป็นเทรนขาขึ้นนะคะสัญญาณ sell ก็จะเกิดเยอะมากๆเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะบางคนก็ถามว่าอ้าวแล้วตรงนี้เนี่ยเราจะต้องเข้า sell ด้วยไหมอ่านะคะหรือเราควรจะปิดหน้า buy เลยดีไหมนะคะเมย์ให้เป็นแบบนี้นะคะหนึ่งคือเราสามารถถือ run กำไรนะคะในการ run trend อันเนี้ยถือไว้ก่อนได้นะคะส่วนหน้า sell นะคะถ้าฝั่ง sell เข้าเงื่อนไขเราสามารถเข้า sell นะคะเพื่อเก็บรอบสั้นๆได้อ่าตามกรอบนะคะเพราะว่าเทรนนะคะเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นเทรนขาขึ้นนะคะถ้าถือหน้า buy ยังไงก็ได้เปรียบกว่าแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้า buy เราเลือกที่จะถือไว้ก่อนก็ได้นะคะแล้วก็เก็บรอบฝั่ง sell นะคะในระหว่างทางไปด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะหรือบางคนเนี่ยอาจจะแบบเอ้ยฉันพอใจกำไรตรงนี้แล้วนะคะเราอยากที่จะปิดหน้า buy เนี่ยตอนที่มีสัญญาณ sell ตรงนี้เนี่ยนะคะเกิดขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะนี่หรือบางคนเนี่ยนะคะก็เลือกที่จะ run ต่อนะคะก็มีเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมีการเกิด BOS มาอีกแล้วนะคะก็คือ break of structure เนี่ยค่ะไปอีกโอ้โหเบรกอีกนะคะก็ไปอีกเรื่อยๆนะคะจริงๆระหว่างทางเนี่ยทุกคน จากจุดเข้าเราเนาะนะคะ ตรงนี้ที่มีการ double confirm นะคะของทั้งสองเครื่องมือเนี่ยอ่ะเหมือนเราเข้าตรงนี้เนาะ แล้ว วัดระยะนะคะจากจุดตรงนี้ไปจนถึง high ตรงนี้นะคะ คืออยู่ที่ประมาณหมื่นจุดทุกคน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย จุด เยอะมากนะคะ คือเยอะ เยอะแบบเยอะเลย <laughs> นะเยอะแบบเยอะเลยนะคะ ถือจนแบบ ถือจนหนัก ถือจนเมื่อย อ่ะว่าง่ายๆนะคะ ถือจนเมื่อยนะคะ บางคนน่าจะรู้สึกว่าหืมอยากเก็บใจจะขาดนะคะ แต่ในระหว่างทางเนี่ยทุกคนเราสามารถที่จะแบ่งเก็บแบ่งปิดนะคะ ได้ตลอดทั้งทางเลย คืออาจจะไม่ได้ต้องแบบถือทนถือยาวอะไรขนาดนี้นะคะ แต่เก็บตามความพอใจของเราเนี่ยได้เลย นะคะ เห็นไหมจังหวะนี้เนี่ยทุกคนพอเกิด BOS ไปแล้วสองรอบเนี่ยทุกคนโดยปกติแล้วนะ มันก็จะไป test นะคะที่แนวต้านที่มีนัยสำคัญนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีการย่อลงมานะคะเพื่อเป็นการพักตัวนะคะเป็นการย่อลงมาเล็กน้อยอ่านะคะใช้คำว่าย่อเล็กน้อยนะคะพอขึ้นมาเนี่ยหลักหมื่นจุด อ่ะแต่ตอนย่อเนี่ยย่อประมาณ เจ็ดพัน นะคะย่อประมาณ เจ็ดพัน นะคะหรือว่าชุดย่อยๆก็คือประมาณ สามพัน จุด นะคะย่อเพื่อไปต่อนั่นเอง นะคะตรงนี้ก็เหมือนกันทุกคน ตรงนี้เห็นไหมมีสัญญาณ long มาอีกแล้วนะคะมีสัญญาณ long ใน time frame เอ็ม สิบห้า นาทีเนาะนะคะเป็นของเครื่องมือ ที ที เอส นะคะแล้วก็มีสัญญาณ buy นะคะมาจากเครื่องมือ จี เอส เอส เนี่ยตรงเนี้ยนะคะก็เป็นจุดที่ใกล้เคียงกันนะคะเราก็สามารถที่จะเข้าออเดอร์นะคะไปได้นี่ ก็ปึ้งขึ้นมาตรงนี้ก็ประมาณ สองพัน จุดนะคะก่อนที่จะมีการเคลียร์นะคะใช้คำว่ามีการเคลียร์ก่อนนะคะรอบหนึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็อาจจะโดนหน้าทุนไปนะคะอาจจะไม่ได้ run ออเดอร์นี้มา เนี่ยนะคะสำหรับสัญญาณ long อันนี้นะคะเนี่ยตรงเนี้ยบางคนอาจจะได้ออเดอร์ตรงนี้มาอีกรอบหนึ่งนะคะหรือว่าใน time frame ที่ย่อยลงมาเนี่ยอย่าง เอ็ม ห้า นะคะหรือว่า เอ็ม หนึ่ง เนี่ยของทั้งสองเครื่องมือเนี่ยเราอาจจะได้จุดเข้าตรงนี้มาด้วย นะคะ นี่เราระหว่างทางก็เห็นไหมมีการ BOS อีกแล้วนะคะหนึ่งรอบมี C long นะคะเนี่ยระหว่างทาง นะคะตรงนี้ก็มีสัญญาณเกิดนะคะล่าสุดก็มีสัญญาณเกิดมาพร้อมกันเหมือนกันนะคะก็มีสัญญาณ long นะคะจากตัวของ ที ที เอส นะคะแล้วก็มีสัญญาณ buy นะคะจากอีกเครื่องมือหนึ่งนะคะก็เกิดขึ้นมาใกล้ๆกันแบบนี้ก็ขึ้นไปอยู่นะทุกคนหลังจากเกิดสัญญาณแล้วเนี่ยนะคะ จากตรงนี้เนาะ ขึ้นมานะคะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะคะก่อนที่จะมีการย่อลงมาพอติดแนวต้านเล็กๆตรงนี้ เห็นไหมทุกคนจริงๆแล้วเนี่ยนะคะทั้งสองเครื่องมือเนี่ยนะคะเราสามารถเอามา combo นะคะในการ double confirm ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วในขณะเดียวกันเราก็สามารถที่จะเทรดตามเงื่อนไขนะคะของทั้งสองเครื่องมือได้ด้วยนี่เลยนะคะเมย์ถึงบอกว่าจริงๆเนี่ยการที่มีสองเครื่องมือเนี่ยนะคะถ้าเกิดเราจับจุดได้เนี่ยทุกคนเราสามารถเก็บรอบได้เยอะมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตอนที่เราหาจุดกลับตัวนะคะหรือว่าตอนที่เราใช้ในการ run trend หรือว่า break out เนาะนะคะแล้วอีกอย่างนะคะในทั้งสองเครื่องมือเนี่ยก็มีลูกเล่นนะคะเยอะไม่ต่างกันเลยนะคะเราสามารถเล่นได้นะคะหรือว่าเทรดได้เนี่ยนะคะตลอดทั้งวันเลยอย่างใครที่มีเวลาเยอะนะคะก็สามารถที่จะเทรดได้แบบหืมเรียกได้ว่าเก็บรอบได้เยอะมากๆหรืออย่างพี่ๆบางท่านเนี่ยนะคะก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลานะคะหรือว่ามีเวลาน้อยเนาะสามารถเทรดได้แค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นเองก็ไม่ต้องกังวลนะคะเพราะจริงๆเมย์เนี่ยก็ไม่ได้แนะนำให้เราเนี่ยเทรดตลอดทั้งวันอยู่แล้วนะคะโดยปกติก็จะแนะนำให้เราเนี่ยคือโฟกัสว่าเราจะทำกำไรนะคะกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตนะคะหรือว่าจะนับเป็น point ก็ได้นะคะโดยปกติเมย์ก็จะเซตไว้ให้ก็คือ หนึ่งพัน point นะคะหรือว่า หนึ่งพัน จุดเนาะในการเก็บรอบนะคะเนี่ยพอถึงเป้าปุ๊บเราก็พักได้เลยนะคะสำหรับ หนึ่งพัน จุดนะตอนนี้เนี่ยทุกคนคือใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะคะเทรดภายใน ห้า นาที สิบ นาทีเนี่ยนะคะถึงแล้วอย่างวันนี้เนี่ยเมย์ก็พาพี่ๆทุกคนนะคะใน community เนี่ยเทรดกันไปนะคะก็เก็บรอบกันไปแป๊บเดียวทุกคนคือ หนึ่งพัน จุดแล้วนะคะเดี๋ยวเมย์เนี่ยเปิดให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าในกลุ่มของเมย์เนี่ยคือใช้เวลาในการเทรดแป๊บเดียวจริงๆนี่นะคะอย่างของเมย์เนี่ยทุกคนอะอย่างในวันนี้นะคะก็มีให้เข้าออเดอร์ไปเนี่ยตอนประมาณบ่ายสองนะคะเห็นว่าทุกคนถือกันแบบแป๊บเดียวเองนะคะก็มาถึง ที พี หนึ่ง เลยก็คือ หนึ่งพัน จุดอันนี้ถ้าเกิดใครตั้งเป้านะคะไว้ที่ หนึ่งพัน จุดเนี่ยก็ complete แล้วนะคะซึ่งตัวของเครื่องมือเนี่ยทุกคนอย่างที่เมย์เปิดให้ทุกคนดูจะเห็นว่าจริงๆตลอดทั้งทางเนี่ยทุกคนตลอดทั้งทางเลยนะทั้งสองเครื่องมือนะคะไม่ว่าจะเป็น จี เอส เอส นะคะหรือว่า ที ที เอส เนี่ยก็มีสัญญาณมาให้เราเนี่ยได้เข้าเทรดตลอดทั้งวันอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ๆคนไหนที่ว่างช่วงเวลาไหนนะคะก็สามารถเข้าเทรดได้ตลอดอยู่แล้วนะคะไม่ต้องกังวลเลยอ่าสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะตัวของเครื่องมือนะคะแล้วก็อยากที่จะติดตั้งทั้งสองตัวเลยนะคะเพื่อที่จะใช้สูตรในการ combo แบบนี้นะคะหรือว่ามีจุดในการ double confirm ที่มากขึ้นแบบนี้นะคะก็ทักมาหาเมย์ได้เลยนะคะเมย์แปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็ใครที่ติดตั้งเครื่องมือเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะอย่าลืมทักกลับมาหาเมย์ด้วยนะคะทุกคนเพื่อที่ว่าเมย์เนี่ยจะได้สอนวิธีการใช้งานให้แบบละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะพร้อมกับวางแผนการเทรดให้กับพี่ๆทุกคนด้วย สำหรับใครนะคะที่เป็นมือใหม่แล้วอยากที่จะปรึกษาการเทรดกับเมย์นะคะ อยากที่จะได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ลิงก์ที่เมย์แปะไว้ให้แล้วนะคะ ที่ใต้คลิปนี้ แล้วเดี๋ยวเมย์เนี่ยจะเข้าไปแนะนำให้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ทุกคนก่อนจากกันไปนะคะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ แล้วชอบ combo set แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเมย์ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะในคลิปหน้านะคะ เมย์จะเอา trick อะไรนะคะ มาฝากทุกคนอีกบ้างนะคะ ก็ติดตามกันไว้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย